ในช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกและความสูญเสียในการที่พระพันปีหลวงได้ถึงแก่สวรรคตนะคะ และได้เห็นประชาชนส่วนใหญ่ได้ใช้คำว่าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ทางสำนักงานราช ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ควรใช้คำว่าส่ง เพราะพระองค์ท่านมีบุญวาสนาที่จะเสด็จสู่สวรรคาลัยได้ด้วยพระองค์เอง จึงควรใช้คำว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ใช้คำว่าเสด็จสู่สวรรคาลัย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ดังนั้นจาก สำนักงานราชบัณฑิตยสถานนะคะ แนวทางการใช้ถ้อยคำเพื่อแสดงความอาลัยให้ถูกต้องเหมาะสม ใช้คำว่าเสด็จสู่สวรรคาลัย หรือใช้คำว่าพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ก็แจ้งให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ก็เป็นเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คนไทยควรจะต้องรู้ในวาระโอกาสที่สูญเสียและความเศร้าโศกของปวงชนชาวไทยนะคะ